สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ รักครั้งนี้จะสมหวังหรือเสียใจโอ้นะ สำหรับคนที่มีรักแล้วก็อยากรู้ว่าความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร จะสมหวังไหมหรือว่าจะเสียใจอย่างไรนะเดี๋ยววันนี้มีไพ่นะแบ่งไพ่ออกเป็นห้ากองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ดูก่อนนะว่า จะเป็นพลังงานแบบไหนมีห้ากองด้วยกันจุกๆนะเกือบจะส่วนตัวเลยทีเดียวนะคะอ่ะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่แล้วก็กองที่ห้านะคะ ก่อนจะเลือกไพ่กันนะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะห้ากองห้ากองมาดูกันว่ารักครั้งนี้จะสมหวังหรือว่าจะเสียใจเนาะพลังงานเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะอ่ะกองที่หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้านะก่อนที่จะเลือกไพ่ทำสมาธิกันก่อนนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกโอเคแล้วนะหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าห้า หากสับสนนะทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเนาะนะคะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่เนาะที่รู้สึกดึงดูดใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากคุณยังรู้สึกสับสนนะ ลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบ ถ้ารอบสองรอบยังสับสน แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกอง เพราะนั้นอาจจะฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม สี่ และห้า ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะ มาดูกันว่ารักครั้งนี้จะสมหวังหรือเสียใจนะ หนึ่ง สอง และสามจ้า อืม Four of Pentacles นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก สองถึงสี่ ใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนาะ The Empress นะคะ Page of Wands นะคะ ขออีกสัก โอ้ <laughs> ขออีกสักสองใบแล้วกันนะคะ Five of Cups นะคะ และสุดท้ายค่ะ โอเค Nine of Cups นะคะ คือดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ คนที่คุณอาจจะชอบอยู่หรือแอบชอบ หรืออาจจะรู้สึกดีด้วยอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนาะ บางครั้งบางทีอาจจะมีความนิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆ บ้าง นะคะ แต่ถามว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสสมจะสมหวังหรือว่าจะเสียใจเนี่ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะสมหวังมีนะ เฮ้ย แต่ถามว่าโอกาสจะเสียใจมีไหม มันก็มีเช่นเดียวกันนะ อืม คือดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่า สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ของคุณนะ คือเสน่ห์ อืม รักนี้มีโอกาสสมหวังถ้าคุณทำตัวให้ปัง โด่งดังและโดดเด่น โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์มีส่วนสำคัญกับความรักครั้งนี้ของคุณมากๆ ยิ่งคุณรักตัวเองดีๆ รักตัวเองมากพอทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์ให้มากนะ ต้องบอกเลยว่ารักนี้มีโอกาสสมหวังนะจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ขอให้คุณกลับมารักตัวเองให้มาก ทำให้ตัวเองดูดี มีคุณค่า มีออร่า มีเสน่ห์ มีพลังงานดีๆ เข้าไว้ มีพลังงานบวกๆ มีพลังงานของความร่าเริงสดใส มีโอกาสว่าความรักที่ฝันใฝ่จะสมหวังดังใจปรารถนาได้อย่างแน่นอน อืม คือดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสสมหวังความรักมันอยู่แค่เอื้อมมือความสมหวังมันอยู่แค่เอื้อมมือนะเออมันมีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่จะสมดังใจปรารถนามีโอกาสที่จะสมสำเร็จมีโอกาสที่ความรักนี้มันจะสมหวังดังใจอยู่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองให้มากนะทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ให้มากทำให้ตัวเองดูดีมีพลังบวกมีความร่าเริงแจ่มใสเบิกบานให้มากยิ่งคุณมีเสน่ห์มากยิ่งจะส่งผลให้ความรักมีโอกาสสมหวังมากทวีคูณนะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ารักนี้มีโอกาสสมหวังเมื่อคุณนะกลับมาใส่ใจตัวเองมารักตัวเองมากพอมาทำให้ตัวเองมีเสน่ห์มากพอมีคุณค่ามากพอยิ่งคุณรักและดูแลตัวเองให้ดีทำให้ตัวเองดูมีดูดีมีคุณค่าต้องบอกเลยว่ารักนี้มีโอกาสว่าจะสมหวังอย่างแน่นอนจ้ะเออ ในขณะเดียวกันนะถ้าเกิดว่า คุณไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเองให้ดีจมจ่อมอยู่กับความทุกข์ไม่มั่นใจในตัวเองขาดซึ่งความมั่นใจในตัวเองมันก็อาจจะทำให้โอกาสในเรื่องของความสมหวังมันลดน้อยถอยลงไปได้เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะสมหวังมันมาแล้วมันมีมันอยู่แค่เอื้อมมือเพราะนั้นสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเข้าไว้แล้วความรักที่ใช่ความรักที่ปรารถนาในใจจะสมหวังดังใจปรารถนาอย่างแน่นอนเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สองนะมาดูกันว่ารักนี้จะสมหวังหรือเสียใจหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้โห นี่รักนี้มีโอกาสสมหวังนะคะ เนาะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้เห็นอะไรมา เห็นงานแต่งงานของคุณกับเขาไงว้ายเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยรักนี้มีโอกาสสมหวังรักนี้มีโอกาสว่าจะเป็นไปดังใจรักนี้มีโอกาสจะเป็นดังฝันใฝ่รักนี้มีโอกาสว่าจะเป็นรักที่ใช่จะเป็นรักนิรันดร์ว้ายเนาะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรักของคุณนะมีโอกาสที่จะสมหวังคือดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าใจตรงกันมีโอกาสว่าจะจับมือกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ยืนยาวและยาวนานอืม ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้โห ครอบครัวมาเลยโอ้โห นี่ดูจากพลังงานตรงนี้ได้แต่งงานกันแน่นะว้ายแรงมากแรงมากขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้โห สินสอดทองมั่นเตรียมเตรียมใจได้เลยนะ เตรียมรับได้เลยรอรับได้เลยนะ <laughs> นะมีโอกาสที่ความรักนี้จะสมหวังมีโอกาสว่าจะได้แต่งงานกันแบบจังๆมีโอกาสว่าความรักนี้จะสมหวังดังใจโอ้นะ ดวงชะตาความรักดีมีความเป็นคู่กันอยู่นะดวงสมพงษ์กันอยู่ดวงมีโอกาสได้แต่งงานกันดวงมีโอกาสได้ผูกพันมีโอกาสได้เป็นทองแผ่นเดียวกันมีโอกาสว่าจะได้แต่งงานได้หมายมั่นมีโอกาสว่าจะมีความรักนิรันดร์ และได้สุขสันต์ดังใจโอ้นะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าความรักมีโอกาสสมหวังไหมสมหวังดังใจปรารถนาสิจ้าหนูจ๋าโอ้ ไม่ใช่แค่สมหวังธรรมดาแต่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะได้สมรสสมรัก ได้แต่งงานกันด้วยนะจ๊ะหนูจ๋าเออนะ มีโอกาสยกขันมงขันหมากมานะมั่นมงมั่นหมายมีโอกาสว่าจะได้ของคู่นะเคียงคู่ แล้วก็อาจจะได้สร้างครอบครัวกันนะ ไปยาวๆนะ ไป เอ่อเขาเรียกว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันนะผูกพันสำคัญครอบครัวได้ผูกพันกันนะได้ได้เขาเรียกว่า ได้ ได้ผูกพันยืนยาวยืนยงนะได้สร้างครอบครัวด้วยกันได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวนั่นเองโอ้ นะเพราะนั้นแล้ว เตรียมตัวเลยความรักนี้มีโอกาสสมหวังแน่นอนดวงดวงมันดวงคู่กันอยู่แล้วนะดวงมีโอกาสคู่กันอยู่แล้วดวงเป็นคู่กันอยู่แล้วดวงมีความสมพงษ์กันอยู่แล้วนะดวงมีโอกาสที่จะแต่งงงแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสเป็นทองแผ่นเดียวกันอยู่แล้วนะมีโอกาสที่จะได้ผูกพันกันสองครอบครัวอยู่แล้วนะมีโอกาสได้รับสินสอดทองมั่นอยู่แล้วนะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความรักนี้มีโอกาสสมหวังนะจ๊ะหนูจ๋าเออนะ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สามนะมาดูกันว่ารักครั้งนี้จะสมหวังหรือเสียใจหนึ่ง สองและสามจ้า โอ้โห Seven of Pentacles นะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบว่าไพ่จะสื่อสารโอ๊ยตายแล้ว Ace of Cups อ่ะอีกใบนึงค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้ Five of Wands ขออีกสักหนึ่งใบได้ไหมว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะ Page of Swords Page of Swords อืม โอเค โอเค ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลย นี่ ความพยายามในการเอาชนะใจของคุณนะต้องบอกเลยว่า มีโอกาสที่คุณจะเอาชนะใจเขาได้นะคะว้าย Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่ารักนี้มีโอกาสสมหวังนะ เออนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะเอาชนะใจเขาได้ค่ะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคในความรักครั้งนี้ได้ค่ะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะชนะศัตรูคู่แข่งหัวใจของคุณได้ค่ะ และมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณกับเขาจะได้สมรักสมรส มีโอกาสที่จะได้มั่นหมาย มีโอกาสว่าความรักจะสุขสบาย มีโอกาสว่าความรักจะเป็นความรักที่สุขกายสบายใจโอ้เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเอาชนะใจเขาได้แน่นอน ความพยายามของคุณจะเป็นผลทำดีได้ดีทำดีมีคนเห็นทำดีแล้วเขาจะเห็นคุณค่า เห็นความพยายามเห็นความตั้งใจ เห็นความงดงามในจิตใจของคุณโอ้ถึงมีศัตรูคู่แข่งทางความรักก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้คู่แข่งจะมากนัก แต่ต้องบอกเลยว่าเขาจะหลงรักคุณเอ้ยนะคุณจะเอาชนะใจเขาได้ เอาชนะศัตรูคู่แข่งได้ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะหมายหมายตา หมายใจให้กับคุณแค่คนเดียว เออนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะ ต่อกันที่กองที่สี่ มาดูกันว่ารักครั้งนี้จะสมหวังหรือเสียใจนะ หนึ่ง สอง และสามจ้า โอ้ Queen of Pentacles นะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย The Chariot อืม Hangman The Hangman นะ Five of Wands อืม Queen of Cups Queen of Pentacles The Chariot The Hangman Five of Wands แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ถามว่ารักครั้งนี้จะสมหวังหรือเสียใจ พลังงานดีซะเป็นส่วนใหญ่ คือมองว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค มีบททดสอบ มีบางช่วงบางตอนที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สมหวังแล้วก็ได้นะ แต่ดูเหมือนกับว่าสุดท้ายมันจะมีโอกาสสมหวัง อืม คือดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ ต้องบอกเลยว่า รักนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเนาะนะคะ มีบททดสอบ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย หรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้ง มีความขัดแย้งกันอะไรต่างๆก็ได้เนาะ มีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้ง มีปัญหาอุปสรรค มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีความไม่ลงรอยกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ดูจากพลังงานตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่า เขาจะคิดได้ในภายหลังหรือมารู้ตัวอีกครั้งว่าเขารักคุณ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันนะอาจจะมีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักเนาะหรืออาจจะมีศัตรูคู่แข่งก็ได้ในเรื่องของความรักที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันคงไม่สมหวังแล้วมั้งความรักนี้แต่ดูจากพลังงานตรงเนี้ยดูเหมือนกับว่าเมื่อฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนะหรือผ่านระยะเวลาหนึ่งไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาจะรู้หัวใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนคุณดีแค่ไหนแล้วก็มีโอกาสที่จะมาสมหวังกันเออคือดูจากพลังงานตรงนี้มันมันเหมือนกับว่าดวงชะตาความรักของคุณเป็นดวงชะตาที่จะต้องเจอกับบททดสอบในเรื่องของความรักทำให้หลายๆครั้งอาจจะมีศัตรูคู่แข่งนะหัวใจเนาะหรืออาจจะมีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะเมื่อคุณผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้เนี่ยต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะกลับมารักกันมากขึ้นหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความรักเนี้ยมีโอกาสสมหวังอืมตอนแรกเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ชอบคุณไม่รักคุณหรือเขาอาจจะไม่ให้ความสนใจใส่ใจอะไรคุณเลยนะแต่หลังจากนี้ไปเขาจะคิดได้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหนเขาจะรู้หัวใจตัวเองว่าเขารู้สึกดีตอนที่มีคุณอยู่มากมายเพียงใดแล้วสุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่าเขาจะกลับมารักคุณใหม่ความรักนี้มีโอกาสสมหวังดังใจนะจ๊ะโอ้เนาะ คือโดยดวงชะตาความรักของคุณมันเป็นดวงที่จะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคเจอบททดสอบเจอความไม่เข้าอกเข้าใจนะหรืออาจจะเจอความแบบว่าไม่รู้หัวใจตัวเองก่อนนะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะแบบพอเขาเขาอยู่กับคุณเขาอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่เมื่อเราเมื่อไหร่ที่เขาขาดคุณไปหัวใจเขาจะเรียกหาคุณนู้ยนะโอ้ หัวใจเพรียกหานึกออกปะ <laughs> นะหัวใจเพรียกหาหัวใจเขาจะเรียกร้องหาคุณเขาจะกลับมาทบทวนตัวเองแล้วเขาจะรู้หัวใจตัวเองหรือคิดได้ว่าคุณสำคัญกับเขามากเพียงไหนมากเพียงใดนะแล้วมีโอกาสว่าความรักมันอาจจะกลับมาสมหวังดังใจในในอนาคตหรือว่าในอีกช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองโอ้ เพราะนั้นถ้าถามว่าความรักนี้มีโอกาสสมหวังหรือเสียใจต้องบอกเลยว่ามันอาจจะเหมือนจะเสียใจในตอนต้นแต่ พอผ่าน พ้นช่วงเวลาหนึ่งไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาสมหวังเออนะ รักนี้อาจจะดูเหมือนจะต้องเสียใจแต่คุณรู้อะไรไหมสุดท้ายแล้วมีโอกาสว่าความรักนี้จะพลิกผันกลับมาสมหวังดังใจในอนาคตนั่นเองเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่ห้ามาดูกันว่านะคะ รักนี้จะสมหวังหรือเสียใจหนึ่ง สองและสามจ้า โอ้ Four of Cups นะคะ Ace of Cups นะคะ The Chariot นะคะ Eight of Pentacles นะคะ โอเคโอเค ไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกกองนี้ความสัมพันธ์ไปถึงไหนแล้วนะคะคือมันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเสียใจเยอะไหม แต่อยากจะให้คุณรู้อะไรไว้ นะ ว่าดูเหมือนกับความรักบทใหม่ของคุณเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะโอ้เนาะ ถามว่าความรักมีโอกาสสมหวังไหมจริงๆโอกาสสมหวังก็มี นะ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีช้อยมีทางเลือกในชีวิตนะดวงชะตาของคุณเป็นคนที่มีทางเลือกในเรื่องของความรัก นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักนะคะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีมีโอกาสที่จะมีความรักที่ใช่มีโอกาสว่าจะมีความรักที่สมหวังดังใจมีโอกาสว่าความรักที่สดใสเนี่ยจะมีในดวงชะตาชีวิตของคุณอยู่แล้วนะอืม เพราะนั้นถ้าถามว่าความรักนี้จะสมหวังหรือเสียใจต้องบอกว่าโอกาสสมหวังมีนะคะมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นกันใหม่นะคะเออขอให้คุณอย่าหยุดสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์อยู่เสมอยิ่งคุณมีพลังงานดีๆยิ่งทำให้เสน่ห์ของคุณดีพอเสน่ห์ของคุณดีนะก็จะส่งผลให้ดวงชะตาดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือความรักนี้มีโอกาสว่าจะสมหวังมากขึ้นในขณะเดียวกันต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนมีช้อยมีทางเลือกนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะรักนี้มีโอกาสสมหวังแต่ก็ต้องบอกว่ารักนี้ก็มีโอกาสที่จะมี ทางเลือกดีๆเข้ามาเหมือนกันเพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า โอกาสสมหวังมีแต่ในขณะเดียวกันโอกาสดีๆใหม่ๆก็มีเช่นเดียวกันนะจ๊ะเออ นั่นหมายความว่าหาก ประคับประคองดีๆโอกาสที่จะสมหวังมันก็มีแต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีช้อยมีทางเลือกอื่นๆด้วยนั่นหมายความว่าหากมันไม่เป็นไปดังใจหากมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่เป็นไปตามที่คิดก็ต้องบอกว่าชีวิตของคุณมีช้อยมีทางเลือกเสมอโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักดีๆโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักใหม่ๆมีแล้วน่าสนใจด้วยเพราะนั้นต้องบอกว่าพื้นดวงของคุณเป็นคนที่ มีมีมีโอกาสที่จะมีทางเลือกในเรื่องของความรักนะคะโอกาสสมหวังมีนะเปอร์เซ็นต์มันยังเป็นอะไร ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะส่วนหนึ่งคือเรามี choice มีทางเลือกนั่นหมายความว่าถ้าประคับประคองดีๆก็มีโอกาสสมหวังอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าเราก็มี choice มีทางเลือกที่รอหรือว่ามีตัวเลือกอะที่รอเราอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นแล้วหากความรักนี้มันยังอยู่ในช่วงหมิ่นเหม่เนาะ ก็ทำให้เต็มที่นะแต่ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเพราะยังไงเราก็มีทางเลือกอยู่แล้วทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ เอ่อมอบความรักของเราให้เต็มที่นะแล้วก็ปล่อยวางนะให้ให้ให้เป็นบทพิสูจน์ของเขาเองว่าเขาอยากจะทำให้ความรักนี้สมหวังร่วมมือกับเราไหมถ้าเขาร่วมมือกับเราโอกาสสมหวังก็จะเปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ร่วมมือกับเราก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็มีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ที่ดีอยู่แล้วเรามีช้อยมีทางเลือกในชีวิตอยู่แล้วประมาณนี้เนาะเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย